สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะพูดถึง แนวทางที่เราเดินมาเรื่อยๆนะครับต้องบอกว่าตั้งแต่เรามาทำเป็น PSDA Standard นะครับ เราก็มีการทำมาตรฐานอะไรต่างๆมากมายนะครับถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้จริงๆผมก็อยากให้ทุกคนที่สนใจและอนุรักษ์เรื่องพระเครื่องครับไม่จำเป็นเฉพาะพระสมเด็จนะครับมีโอกาสทำเลยครับเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดครับมันไม่ได้อยู่ที่เราเนี่ยมาทำเพื่อจะเอาชนะใครเถียงกันไปกันมาในกลุ่มนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือมันจะต้องเดินออกไปสู่สากลให้ได้นะครับและให้เป็นที่ยอมรับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องงานวิจัยที่จะเกิดขึ้นนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องให้มาดูกันครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะออกไปยืนหยัดนะครับอยู่ใน สากลแล้วกัน คือไม่ใช่เรารับรองตัวเองหรือเราพูดตัวเองตัวเราเองเนี่ยมีหน้าที่ทำให้ดีที่สุดแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องให้นะครับองค์กร หน่วยงานอื่นนะครับที่เขามีความน่าเชื่อถือค่อยๆรับรองเพราะอะไรครับเพราะว่าการทำเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหม่นะครับต้องใช้ความพยายามและจะต้องเขาเรียกว่าต้องเดินหน้าอย่างเข้มแข็งเพราะว่าเราทำในสิ่งที่มันปนระหว่างความเชื่อนะครับระหว่างความเชื่อ ปนระหว่างสิ่งที่คนเคยรับรู้มาอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นการเดินหน้าเนี่ยมันเลยจะเป็นต้องอาศัย ความพยายามอาศัยหลักการอาศัยวิชาการต้องอาศัยในหลายๆเรื่องนะครับอันนี้เราลองมาดูในความพยายามของ PSDA Standard ครับว่าเราทำอะไรบ้าง อย่างนี้นะครับก็คือมาตรฐาน ISO นะครับซึ่งต้องบอกว่านะครับเราก็นี่ครับ PSDA Standard นะครับซึ่ง PSDA Standard นะครับก็จะทำในส่วนของเรื่องของ การตรวจนะครับนี่นะครับพระสมเด็จแล้วก็ไทยอมูเลตทั้งหมดเลยนะครับวัตถุมงคล เห็นไหมครับ มีเรื่องของการนะครับ เรื่องของเครื่องมือนะครับซึ่งตรงนี้ทำขึ้นมาให้มาตรฐานรับรองกระบวนการทั้งหมดนะครับจนถึงกระบวนการนะครับการ นะครับประเมินมูลค่านะครับนี่นะครับ price assessment นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับท่านก็ดูนะครับนี่ก็คือหน่วยงาน ISO นะครับที่รับรองกระบวนการทั้งหมดเพราะอะไรครับเพราะว่า พระสมเด็จนะครับไม่มีเครื่องมือใดนะครับหรือพระเครื่องเนี่ยนะครับไม่ได้มีเครื่องมือใดเครื่องมือหนึ่งที่จะบอกได้ว่าเป็นเครื่องสำหรับรับรองนะครับ ไม่มีนะครับ ถ้าท่านไปดูแต่ละเครื่องมือเขาก็จะมี ความเฉพาะของแต่ละเครื่องมือที่เขาออกแบบเอาไว้นะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะต้องมีกระบวนการครับ กระบวนการที่ออกแบบมาแล้วและได้การรับรองแล้วว่าสามารถที่จะตรวจสอบได้ซึ่งอันนี้ครับคือสิ่งที่ต่างชาติเนี่ยถามถึงนะครับและจะถามถึงแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูผมอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะเพราะว่า ในส่วนของการที่เรามา set up เรื่องนี้เราก็ทำนะครับต่อมานะครับ เรามีทำความร่วมมือนะครับในการสร้างหลักสูตรนะครับทำหลักสูตรซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ นะครับสร้าง มาตรฐานขึ้นมาอีกนะครับโดยหลักสูตรที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นหลักสูตรนะครับประกาศนียบัตรวิชาชีพนี่นะครับ เห็นไหมครับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพเฉพาะนะครับมอบให้กับนี่นะครับอาจารย์ตาลทิพย์นะครับ สำเร็จหลักสูตรการดูพระสมเด็จเห็นไหมครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นหน่วยงานราชการ เนี่ยเราก็ต้องทำนะครับ เพื่อให้ทุกอย่างนะครับ ค่อยๆยกระดับไปก็ต้องมานั่งทำหลักสูตรอีกนะครับทำความร่วมมือนะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็ได้รับรางวัลเมื่อปี 2567 นี้นะครับบริษัท PSDA Standard นะครับ รับ นะครับเป็นบริษัทดีเด่นแห่งปีนะครับในด้านการรับรองและตรวจสอบวัตถุมงคลไทยสู่มาตรฐานสากลนะครับ โดยประธานในพิธีนะครับคือพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีนะครับ เป็นผู้มอบให้นะครับอันนี้ก็คือ สิ่งที่เราได้รับนะครับจากหน่วยงานภายนอกนะครับก็คือ ให้มานะครับซึ่งตรงนี้ครับทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านนะครับที่ทำเรื่องราวเหล่านี้นะครับเดินหน้าเข้าสู่มาตรฐานแล้วก็มีหน่วยงานมีองค์กรต่างๆนะครับ ให้การรับรองมันจะช่วยทำให้เราแข็งขึ้นครับไม่จำเป็นจะต้องมีเฉพาะ PSDA Standard ที่เดียวครับที่อื่นทำยิ่งดีครับ แต่ว่าขอให้เดินหน้ามาสู่สิ่งที่เป็นมาตรฐานนะครับ และก้าวต่อไปครับเราจะไม่ต้องมาเถียงกันแล้วครับว่า ตกลงเนี่ยนะครับคำว่าพระเครื่องไทยเนี่ยจะไปสู่สากลยังไงครับเพราะว่าเดี๋ยว ทางผมเองนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับจะทำงานวิจัยนะครับทีนี้การทำงานวิจัยเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปทำอะไรก็ได้นะครับแล้วมีงานวิจัยจะมีระดับความน่าเชื่อถือต่อไป จะมีการสรุปเลยว่า พระเครื่อง ที่มีกระบวนการต่างๆแบบไหน นะครับที่ถือว่าจะได้เป็นมาตรฐานที่สากลยอมรับนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปดูกันครับว่าในงานวิจัยเนี่ยเขามีระดับความน่าเชื่อถืออะไรบ้างนะครับซึ่งการทำงานวิจัยก็จะมีเครื่องมือในงานวิจัยอีกอันนี้ก็ต้องไปเรียนรู้กันอีกนะครับมันมีทั้งงานวิจัยเชิงคุณภาพงานวิจัยเชิงปริมาณจากนั้นงานที่ทำมาแล้วครับจะต้องส่งผ่านกระบวนการต่างๆซึ่งเราเนี่ยเดี๋ยวเร็วๆนี้ครับจะส่งสู่กระบวนการนะครับตรวจสอบในเรื่องของจริยธรรมนะครับก็ต้องผ่านคณะกรรมการจริยธรรมในด้านงานวิจัยก่อนด้วยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยถึงจะค่อยขั้นตอนต่อไปจนถึงขั้นตอนการเผยแพร่ครับซึ่งต้องส่งไปในฐานข้อมูลที่มีการยอมรับนะครับแล้วมันจะมีการดูระดับความน่าเชื่อถือครับว่า งานวิจัยเนี่ยถูกยอมรับในระดับนักวิชาการระดับสากลเป็นอย่างไรอันนี้เรื่องที่หนึ่งแล้วนะครับได้รับการยอมรับรับการตีพิมพ์เผยแพร่ก่อนนะครับในฐานนี้ก็ต้องมีอีกว่าท่านอยู่ฐานไหนนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันจากนั้นเมื่อเผยแพร่ แล้วนะครับได้รับการยอมรับแล้วเนี่ยจะต้องไปดูเรื่องของการ citation อีก citation ไม่ใช่ยอดวิวนะครับแต่เป็นยอดที่เขานำงานวิจัยตัวนี้ไปอ้างอิงเพื่อทำงานวิจัยต่อไปอีกอันนี้เป็นระดับความน่าเชื่อถือที่เพิ่มขึ้นอีก ซึ่งตอนนี้ครับในเรื่องนี้เราจะเดินหน้าไปสู่งานวิจัยที่เราจะบอกว่านะครับ พระเครื่องไทยเนี่ยอย่างไรถึงจะเป็นพระเครื่องที่ มีมาตรฐานในระดับสากลนะครับเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดของเรื่องงานวิจัยครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนะครับในเว็บของสวทชนะครับว่าด้วยหน่วยวัดคุณภาพงานวิจัยนะครับ Research Matrix นะครับซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เนี่ย ผู้ที่ทำงานวิจัยครับจำเป็นที่จะต้องศึกษาครับในรายละเอียดทั้งหมดนี้นะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับจริงๆแล้วมีหลายหน่วยงานที่ทำมาแล้ว โดยเฉพาะท่านที่เป็นอาจารย์ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเข้าใจดีครับว่า งานวิจัยเนี่ยที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะต้องมีในเรื่องของเครื่องมือด้วยนะครับและ journal หรือ วารสารวิชาการที่จะทำนะครับจะมีการหาเรียกว่า impact factor อีกนะครับที่ต้องมาดูต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นคำนิยามสัดส่วนจำนวนการอ้างอิงต่อจำนวนบทความที่ตีพิมพ์ ในหลายๆเรื่องครับ แล้วก็มีค่า index นะครับ ที่ต้องมีความจำกัดความต่างๆนะครับปริมาณในสิ่งต่างที่ต้องมาใช้นะครับ อันนี้ผมข้ามให้ดูนะว่ารายละเอียดมันเยอะครับ เห็นไหมครับหน่วยในการวัด ความมันมาตรฐานนะครับซึ่งพวกนี้เรามีหน้าที่ทำครับแต่คนที่จะบอกว่าเราดีไม่ดีมีมาตรฐานไม่มีมาตรฐานคือสิ่งเหล่านี้ครับ นี่นะครับผมให้ดูตรงนี้นะครับ สิ่งที่ควรรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้สถิติก็ดีมันมีหลักมีเกณฑ์อยู่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ ในเรื่องของนะครับ citation อย่างนี้ครับที่บอกครับ citation หมายถึงจำนวนที่ได้รับการอ้างอิงแสดงถึงคุณภาพ วงเล็บมากกว่าปริมาณของบทความวิจัยเรื่องหนึ่งๆหัวข้อหนึ่งๆนักวิทยาศาสตร์ชื่อหนึ่งๆกลุ่มวิทยาศาสตร์สถาบันหนึ่งๆประเทศหนึ่งรวมถึงวารสารวิชาการหนึ่งๆนะครับ citation ก็คือจะมีคนเนี่ยนำงานวิจัยเราครับไปอ้างอิงต่อซึ่งเดี๋ยวผมจะดูของผมเองนะครับ ว่ามีคนเอาไปใช้เท่าไหร่นะครับแล้ว ข้อมูลอ้างอิงนะครับแหล่งข้อมูลปัจจุบันเนี่ยอย่างในนี้นะครับจริงๆมีมากกว่านี้ในนี้ก็บอกว่าโอเคฐานข้อมูลหลักมีนะครับอย่างเช่น Web of Science นะครับ Scopus หรือ Google Scholar ทั้ง3ฐานข้อมูลนี้เนื้อหาเป็น สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ที่ครอบคลุมกว้างขวางมากที่สุดให้บริการแก่ผู้ใช้ซึ่งสามารถตรวจสอบการอ้างอิงได้เพราะมันจะเชื่อมโยงไปฐานข้อมูลอื่นๆอีกนะครับ ทีนี้งานวิจัยเนี่ยกว่าจะมาอยู่ในฐานต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ยจะต้องผ่านการตรวจการประเมินจากนักวิจัยที่อยู่ในระดับนานาชาตินะครับไม่ใช่ว่าเราพูดเองเออเองว่าเราดีก็คือดีไม่ใช่นะครับเดี๋ยวลองดูตัวอย่างครับ อย่างนี้ครับถ้าท่านเข้าไปใน Google Scholar ครับแล้วพิมพ์ชื่อจริงนามสกุลจริงผมมาเนี่ยงานจะขึ้นมานะครับโดยงานเนี่ยนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ถูกนำไป citation คือไปอ้างอิงไม่ว่าใครจะไปเขียนตำราไม่ว่าใครจะไปทำงานวิจัยเนี่ยถ้าเอา เนื้อหาที่ผมทำแล้วนะครับอันนี้ พิมพ์เผยแพร่นะครับอยู่ในงานวิจัยที่เป็นฐานมาตรฐานนะครับ ก็จะมีการอ้างอิงอย่างงานเนี่ยถือว่ามีคุณภาพสูงเนี่ยถูกนำไปอ้างอิงในงานอื่นต่ออีก309งานนะครับเห็นไหมครับหรืออยู่ในหนังสือด้วยนะครับอย่างงานนี้ก็226งานเห็นไหมครับอันนี้ ในขณะที่ปี 2022 ล่าสุดอันนี้28งานอันนี้ถูกอ้างอิงไปอยู่แค่7งานเองนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ เป็นตัวชี้วัดคุณภาพอีกครั้งแรกเนี่ยต้องให้ได้การยอมรับก่อนนะครับเผยแพร่ก่อนในส่วนของระดับนานาชาติจากนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูงานอ้างอิงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็คือเกณฑ์ซึ่งจริงๆแล้วในอาจารย์ระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะต้องมีเกณฑ์พวกนี้กันนะครับไม่ได้ทำง่ายๆเลยนะครับ อย่างนี้นะครับงานที่ได้รับการอ้างอิงเยอะนะครับก็จะเขียนเนี่ยก็จะมีบอกครับอย่างเช่นเนี่ยคำอธิบายว่าเราทำอะไรเครื่องมือที่ใช้นะครับอันนี้เป็นโมเดล SEM แต่จริงเป็นโมเดลทางการวิจัยนะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นระดับการนำไปอ้างอิงนะครับเนี่ยมีคนนำไปอ้างอิงตั้งแต่ปี 2021 อ้างอิงนี่ถือว่าเป็นคุณภาพเพราะว่าเขาจะเอางานเนื้อหาของเราเนี่ยไปอ้างอิงเพื่อทำงานวิจัยอื่นต่อยิ่งมีการอ้างอิงมากเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งพบว่ามีความที่มีคุณภาพสูงมากนะครับ อย่างนี้ครับเราเข้าไปดูครับว่าตกลงมีใครเอางานเราไปอ้างอิงบ้างนะครับเราคลิกเข้าไปนะครับปรากฏว่าโอ้โหงานวิจัยเพียบเลยครับทั้งหมดนี้ก็คือได้นำงานตัวนี้ไปอ้างอิงต่อเห็นไหมครับนี่คืองาน300กว่างานที่นำไปอ้างอิงต่อหลายหน้าเลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ แต่ละงานก็คือได้เอางานนี้ไปทำต่อ อีกทีหนึ่งซึ่งนี่นะครับพูดถึงหลักการของการวัดคุณภาพงานวิจัยฉะนั้นการยอมรับเนี่ยนะครับมันเป็นการยอมรับอย่างต่อเนื่องการเอาไปอ้างอิงต่อนะครับเขาอาจจะมองจุด ดีของงานนี้แล้วก็เอาไปใช้ก่อให้เกิดงานวิจัยใหม่หรือเขาค้นพบว่างานวิจัยเนี้ยยังขาดอยู่บางเรื่องแล้วก็ไปทำต่ออันนี้เขาเรียกว่า ถ้าเราอยู่ในแวดวงงานวิจัยครับงานที่ทำมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเชิงสร้างสรรค์แล้วมันมีแต่จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนั่นนะครับอันนี้คือตัวอย่างที่ผมให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับกำลังเดินไปสู่งานวิจัยในระดับนานาชาตินะครับซึ่งเอาเป็นว่าตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับแล้วก็ผมเองทีมงานเองนะครับเดี๋ยวจะเปิดเผยตัวกันด้วยใช้ความพยายามนะครับเพราะว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นหนึ่งก็คือว่าเป็นงานวิจัยที่เราจะพูดถึงการทำมาตรฐานพระเครื่องไทยนะครับเพื่อให้ไปสู่สากล คราวนี้ถ้าบรรดานักวิชาการที่อยู่ในด้านนี้ทุกคนรับรองกันหมดจนได้เผยแพร่นี่ผมพูดภาษาทั่วไปเข้าใจง่ายนะครับ อันนี้สำเร็จไปขั้นตอนหนึ่งละและไปอยู่ในฐานที่มีระดับความน่าเชื่อถือต้องไปดูนะครับการนำส่งไปใน journal ต่างๆในการเผยแพร่เนี่ยมันก็มี journal ที่แบบเรียกว่า no name ก็มีปลอมก็มีมันเราต้องส่งไปอยู่ในฐานที่ มหาวิทยาลัยในไทยเองนะครับสถาบันการศึกษาในไทยเนี่ยรับรองด้วยนะครับไม่ใช่แค่ในไทยรับรองนะครับต้องเป็นในสากลรับรองด้วยนะครับไม่ได้อยู่ใน list รายชื่อที่มีปัญหาหรือหลอกลวงนะครับอันนี้เรื่องที่1นะครับต่อมาครับเมื่อ สามารถที่จะ เป็นที่ยอมรับและเผยแพร่ งานวิจัยชุดนี้ได้แล้วเนี่ย เราจะต้องมาดูอย่างที่ดูไหมครับดูการ citation คือการนำงานวิจัยนี้ไปต่อยอดต่อไปทำให้เกิดประโยชน์ต่อ นั้นนักวิจัยทุกคนครับทำเนี่ยทุกงานครับ ท่านจะเห็นได้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมีคนเคยบอกว่ากินไข่แล้วคอเลสเตอรอลสูงไม่มีประโยชน์เพราะในช่วงเวลานั้นเนี่ยเครื่องมือและงานวิจัยต่างๆมาทำได้เท่านั้นปัจจุบันก็มีงานวิจัยใหม่ออกมาอีกว่าจริงๆแล้วกินเยอะก็มีประโยชน์ เห็นไหมครับ ถ้าในแวดวงของการทำงานวิจัยเนี่ยทุกอย่างมันมีการต่อยอดและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อธิบายเหตุผลของสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดอันนี้ครับเรียกว่ากระบวนการที่ทำแล้วสร้างสรรค์ เขาจะย้อนกลับไปดูว่าณวันนั้นเนี่ยมันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น นะครับแล้วผลออกมาเป็นยังไงปัจจุบันมีการทำงานวิจัยอย่างต่อเนื่องเพิ่มเติมยังไงแล้วก็ต้องมาดูการยอมรับครับ ว่ามีการยอมรับมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นได้ว่า ทั้งหมด ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยส่วนใหญ่มันอ้างอิงมาผ่านงานวิจัยทั้งนั้นแหละโดยเฉพาะเรื่องอาหารอันนี้กินได้กินไม่ได้อันนี้เคยบอกกินแล้วดีอันนี้กินมากไม่ได้กินน้อยไม่ได้อันนี้ยกหนึ่งตัวอย่างนะครับแล้วเนี่ย ผม แนะนำนะครับท่านที่หลายท่านที่ทำเรื่องราวเหล่านี้เดินหน้านะครับเข้าสู่สิ่งที่มาตรฐานสิ่งที่สุดนะครับก็คือหน่วยงานต่างๆนะครับให้การรับรองเรามาอีกทีหนึ่งเรามีหน้าที่ทำให้ดีที่สุดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสุดเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ แม้ว่าของเนี่ยจะมีมานานแล้วในเมืองไทยแต่มันเป็นเรื่องใหม่เพราะมันต้องใช้ เวลาใช้ความพยายามนะครับและใช้ ความเป็นวิชาการเนี่ยเข้ามาขับเคลื่อน นะครับเพราะฉะนั้นทุกคำถามนะครับที่ถามมานะครับเราถือว่า เป็นประโยชน์ครับถ้ารวบรวมเนี่ยผมก็จะพยายามตอบแต่สุดท้ายตอนนี้เรามุ่งเน้นนะครับเข้าไปสู่เรื่องของการทำงานวิจัยขอให้ทุกท่านนะครับติดตามและขอบคุณหลายท่านนะครับที่เป็นกำลังใจในการเดินหน้าครับส่วนเรื่องหนังสือนะครับ ที่ทำองค์ความรู้ด้านพระสมเด็จตอนนี้นะครับโดยหลักสูตรเนี่ยเรามีการทำเรื่องราวที่แปลเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับซึ่งเร็วๆนี้นะครับจะทำการเผยแพร่ไปในต่างประเทศด้วยนะครับกำลังกลับมาขับเคลื่อนเรื่องนี้ละ ในขณะที่ระหว่างเราทำมาตรฐานและทำงานวิจัยนะครับ อันนี้แหละครับคือสิ่งที่ต้องพยายามทำครับ เพราะฉะนั้นการเดินหน้าครับ มันมีความยากลำบากมันมีคนที่ไม่เข้าใจแต่ถ้าทุกคนนะครับช่วยกันเดินใครที่ทำเรื่องตรวจคุณเดินมุมของคุณเลยนะครับนี่เดินมุมของนี้เลยนะครับมันเป็นประโยชน์มันเป็นสิ่งที่ดีนักวิจัยเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราคุยกันในเชิงสร้างสรรค์นะครับ ผมบอกกันเลยครับประโยชน์เยอะซึ่งอยากให้ทุกคนนะครับ มา ช่วยกันนะครับเดินไปในทางเดินหน้าตัวเองหามาตรฐานไปทำไปนะครับในแต่ละท่านเพราะว่าในแต่ละกระบวนการในแต่ละคนครับมันมีความต่างกัน อาจจะมีเหมือนกันบ้างนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเดินไปอย่างถูกต้องเดินแล้วเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในมาตรฐานนะครับ ผมเชื่อว่ามันเกิดประโยชน์มากครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีเฉพาะ PSDA Standard ที่ทำนะครับหลายๆที่ยิ่งทำยิ่งดีนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับแล้วหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้เรานะครับ พัฒนาและเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ